กระมังนี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ แต่จะลองทดสอบดูว่าอยู่ได้กี่วัน แล้วก็ ตัวไรแดงยังจะ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไหม หรือขยายพันธุ์ได้เพิ่มหรือเปล่า ดูครับ ดูเขามาเล่นไฟครับ โอ้โห ดูครับ บูมสุดๆครับ ใช้เป็นอาหารปลาเล็กได้สบายเลยครับ กระมังนี้ นี่ก็อีกกระมังหนึ่งครับ นี่ครับ ดูครับ ดูครับ เจอแสงไม่ได้ครับ ชอบขึ้นมาเล่นแสงครับดูครับ ทำสูตรง่ายๆครับ ครับ แล้วผมก็ วันนี้ทดลองใหม่อีกสูตรหนึ่งครับ จะเป็นอาหารปั้นก้อนนะครับ เพิ่งลองทำวันนี้ครับ นี่ครับ ดูครับ อาหารปั้นก้อนนะครับ เพิ่งเอาลงเมื่อเช้านี้นะครับกำมังนี้ครับ